เราอยู่นี่
T'as déjà tout ramassé.
C'est trop bien.
เก็บไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ ดูเขา
Broken นะ
ขึ้นมาแกล้งเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ทะเลสาบใกล้เมืองนะคะ นัดกับพี่วิเวียน แล้วก็พี่เปโตรแล้วมีเพื่อนพี่วิเวียนมาด้วยเนาะเราพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันค่ะ ส่วนแม่วันนี้ไม่อยากลงน้ำมันหนาวค่ะทุกคนหนาวมาก ไม่สู้ เดี๋ยวไปลงน้ำทะเลกันดีกว่า <laughs> พี่เปโดรแกหาที่เล่นสปอร์ตไม่ ได้
Tu t'en sors, ouais.
คนเยอะนิดนึง <laughs> Ici là แล้วว่า ลูกไก่ตกน้ำค่ะ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ไปลงน้ำมา หนาว มัวอะไรคะ ตาตาวิเวียน ตาตาวิเวียน
Pas Viviane.
อ๋อ ตาตาวิเวียนสอนให้ว่ายน้ำเหรอ
Je l'ai poussé dans les fesses.
อ่าฮะอ่า ฮะ
Comme ça, dans les fesses. Hein?
เด็กๆเล่นน้ำอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านพี่วิเวียนกันนะคะ เราจะไปเก็บเชอรี่ต่อที่บ้านพี่วิเวียนค่ะ ก่อนที่จะไปเก็บเชอรี่เนี่ย เราจะไปรับน้องแมวกันก่อนนะคะ น้องแมวเลิกงานแล้วก็ดิ่งตรงมาที่วาเลมาหาพวกเราเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอน้องแมวที่สถานีรถไฟเซียกันเลยค่ะ ระวังรถนะคะ ทุกคนดูค่ะ แม่ออกจากบ้านแล้วลืมเปลี่ยนรองเท้า <laughs> คือไม่ใช่แม่พ่อมัดก็ลืม ใส่รองเท้าอยู่บ้าน มาค่ะ
No, I look you.
เดินไป ทั่วเลย
I look inside the car. If you have the good chaussures, I no put this. No, but I come look in the car. When I sit on the car, I see you have the clock. I let the clock.
ทุกคนดูพ่อมัด อะไรก็ไม่รู้ท่านที่จะบอกแม่ว่าลืมเปลี่ยนรองเท้า นางเห็นแล้วนางก็ใส่รองเท้า อยู่บ้านมากับแม่ด้วย ก็เข้าใจเนาะ <laughs> สามีค่ะ ปวดกระบาลกับสามีจริงๆเลย เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวจะลองแก้ผ้าออกจากบ้านดู
You try to go out without the clothes.
โอ๊ย
I no put. If you no put, I no put. Quoi? Follow the wife, c'est tout.
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอน้องแมวที่สถานีรถไฟเซียนะคะ อีก ประมาณไม่ถึง10 นาทีค่ะ
The fashion show, huh? Fashion show the clock.
อีกไม่ถึง10นาทีน้องแมวก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปรอ ที่สถานีรถไฟค่ะ ปุ๊กปุ๊กปั๊บปุ๊กกี้ลุงฟอส
Foutu les fleurs.
ไหนแอบดูตรงระเบียงก่อน อ๋อ ดอกไม้ยังอยู่ มีคุณลุงข้างบ้านรดน้ำให้ พี่ฟอสกับพี่ปุ๊กกี้อยู่เมืองไทยค่ะ บ้านพี่แกอยู่ตรงนี้เนาะอพาร์ตเมนต์ อยู่ใกล้สถานีรถไฟเลยค่ะ ทางตรงนี้มันวันเวย์ไม่สามารถกลับรถได้ เดี๋ยวแม่ไปรับน้องแมวนะคะ ให้พ่อมัดรออยู่ในรถเนาะเผื่อมีตำรวจมา ก็จะได้แบบว่าย้ายรถค่ะ ลูกสาวอยากมาด้วย ลูกสาวจะไปรับแม่แมวใช่ไหมคะ ใช่
หมอคิดว่าอาจิมากับพี่แมว
ตัวคิดว่าอาดี้มากับพี่แมว
ใช่
อาดี้มากับพี่แมวครึ่งทางอาดี้กลับบ้านไปแล้วค่ะ อาดี้มาส่ง อาดี้นั่งรถไฟมาส่งน้องแมวครึ่งทางแล้วก็กลับไปเพราะพรุ่งนี้มีงานต่อนะคะ อย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอมามาก่อนค่ะ ทางนี้ทางนี้เดี๋ยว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 ลงข้างล่างลงล่างลงล่างลงมานี่ <laughs> อัญญาคิดถึงอาดี้เหรอ อ๋อคิดถึงอาดี้ อาดี้ไม่ได้มาด้วยโอเคไหม
มาโมนี่
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ ไปเลยไปเลยทางนี้ค่ะชิด attention อัญญาดา désolé อัญญาดาชิดฝั่งนี้ค่ะลูก ชิดขวาชิดขวาฝั่งนี้ ici là voilà ไหนแม่แมวอยู่ไหน อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะรอก่อนจับมือจับมือ จับมือจับมือ
อยู่ไหนแม่แมว
แม่แมวอยู่ไหน แม่แมวอยู่ไหน อันนี้สองชั้นนะคะรถไฟสองชั้น แม่แมวอยู่ไหน เอ๊ะแม่แมวอยู่ไหนนะ เดี๋ยวดูก่อน24ก็น่าจะคันนี้แหละ แม่แมวลงตรงนี้แน่เลย ไปทางโน้นทางโน้นนั่นแม่แมวลงไปแล้ว วิ่ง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  เมื่อกี้หมาม่าเห็นแวบๆแม่แมวอยู่ไหน แม่แมวอยู่นี่ แม่แมวมาแล้วค่ะ โอ้จำไม่ได้เลย
อ๋อโอ้โห
แม่แมวสวยไหม แม่แมวสวยไหม
สวยเหมือนอัญญาดาหรือเปล่าใครสวยกว่ากันคะ สวยอัญญาดาสวยกว่า
วันนี้
ใช่ไหมคะอุ้ยแม่หนักมากค่ะหนักมากค่ะกอดหน่อยค่ะกอดหน่อยค่ะ
แม่ช่วยถือค่ะ ไม่หนักไม่หนักไอ้เจ้านั้นหนักกว่า
อื ม ไม่ได้ เอาแค่บัตรพนักงานออก นอกนั้นก็คือวิ่งเลย
ให้ไม่ต้องให้พี่แมวอุ้มลูก
ป่ะ ป่ะ อัญญาดาเดินเองไหม
อัญญาเดินเอาได้ไหมคะ
อัญญาดาเดินเองไหม
เดินเองเนาะ
อัญญาดาให้พี่แมวอุ้มอัญญาดาเดินเองไหม
พี่แมวเดินทั้งวันแล้วเหนื่อยมากเลยเดินเอง
โอ้พี่แมวอุ้มโอเคโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไร
เมื่อกี้เดินมานางบอก อัญญาดาคิดว่าป๊าป๊าอดีมาด้วย
ป๊าป๊าอาดี้เดี๋ยวครั้งหน้าป๊าป๊าอาดี้มาโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
คิดถึงอาดี้
พอมาถึงวาเลแล้วคือคนแบบพูดกันจอยมากเลยอ่ะ
เหรอ คลึกครื้นเลย
ความรู้ภาษาฝรั่งเศสเข้าหางอึ่งของเราก็ได้ใช้งานนะคะแม่
<laughs> หาว่า
ถึงแม่แมวมากๆไหมคะ
แม่ไม่ได้บอกนางนะคะเพราะว่ากลัวจะตื่นเต้นจนแบบ
อ๋อเอาแล้วแม่คือขับมาที่นี่ถึงบอกเหรอคะ
ควบคุมตัวเองไม่ได้ไง ใช่คือมาเพิ่งมาบอกตอนที่เลิกเล่นน้ำอ่ะที่เราก็มา
หรือว่า อ๋อ
ไม่งั้นอยู่กันไม่เป็นสุข
จะต้องนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้เลย
โอ้น้องแมวเก่งมากเลยอ่ะใส่รองเท้าแบบเดินทั้งวันเลย
น้องแมวฉีน้อง
น้องแมวให้
มันไม่สูงมากค่ะแม่
อัญญาเดินเถอะมาม่าสงสารพี่แมว พี่แมวเจ็บขา
แม่ก็อยากใส่ค่ะ ใช่ไหม วันนี้พี่แมวนอนกับใครคะ นอนกับผัวเลยเหรอ พี่มาเมื่อไหร่พี่นอนกับพี่ พี่นอนกับครูไหม
อ่ะตรงนี้เดินนะตรงนี้พี่แมวอุ้มขึ้นไม่ได้นะคะอ่ะลงเดินค่ะ
พี่ พรุ่งนี้เรามาหาพี่ข้างไหม หรือว่าเราได้ค่ะ
เดี๋ยวไปหารองเท้าไปหาชุดที่บ้านพี่วิเวียนพี่วิเวียนมีสต็อกเยอะมาก
อ๋อพี่วิเวียนมีใช่ไหมคะ
มีแม่บอกแล้วพี่หนูยืมชุดสักชุดนะเดี๋ยวหนูซักคืนให้
อุ้ยแม่คะน้องแมวใส่เสื้อยืดมาก็เอาแค่กางเกงก็ได้ค่ะกางเกงออกกำลังกายแกค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวทั้งชุดทั้งเสื้ออาจจะมีรองเท้าด้วยแม่แบบ
โห
เดี๋ยวต้องไปถามแกดูเพราะว่าแกมีสต็อกหลายหลายเยอะเยอะมาก
เพราะว่า
ฝั่งนี้ค่ะ
รู้ตัวไงคะว่าเราอ่ะมีเสื้อผ้าอยู่บ้านเราแล้วก็เลยคิดว่าแบบ
ก่อนที่จะออกบ้านน่ะลืมหยิบมา ตั้งใจว่าออกจากประตูเนี่ยก็จะขึ้นไปเอาชุดมาให้น้องแมวก่อนแม้แต่รองเท้าก็ไม่ได้เปลี่ยน <laughs> รีบจัด
แม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมคะ
นี่หนู รองเท้าก็มาแบบว่า รองเท้าใส่ในบ้านเนี่ยน้องแมวนั่งหน้านะคะ
โอเค เราไปรับพี่จอยกันค่ะไป
นั่งหน้าค่ะเดี๋ยวแม่นั่งตรงกลางเองจะได้แบบ
แม่กระเป๋าหนักมาก
ไม่หนักเลยเบามาก
มาตรงนี้
ไม่ให้พี่แมวนั่งหน้าพี่แมวแบบ
ตรงไหนคะ พี่แมวนั่งข้าง
รองเท้าไม่
พี่แมวนั่งข้างตรงกลางได้ไหม
โอ้โหพี่แมวให้อันนี้โอ้มีเดซันตัง
โอเคค่ะ มาบ้าน
Dépêche la police.
ปาตีเย
โอ้ยไม่สิเร็ว
Oui, เมื่อกี้ police มัน
In park just inside now.
อุ้ย
parking
เหรอคะ police มาเหรอคะ
เมื่อกี้มี police park ตรงนี้
Kim look me sama.
Why you park here ล่ะ
Police ask you
No, just go parking inside now.
พี่แมวมา
If we move enough quick, c'est bon? <laughs>
แค่เขาดูว่ามีคนอยู่ข้างใน
เราซักให้
แล้วเราแบบไม่ได้จอดนานเขาก็ไม่ปรับหรอกค่ะเขาก็หยวนหยวนให้เพราะว่า
ให้ ตรงนี้
เราอาจจะแบบ เลยมาคือเลี้ยวเข้าตรงที่จอดรถไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อะไรคะ นี่เหรอคะอันนี้เหรอ
ใจดีค่ะตำร
มาใส่ชัก
วจที่นี่เขา ไม่ค่อยแบบว่า
Samita Santiago 아니다.
ยามันใส่
เนาะ
คือหยวนหยวนได้เขาก็หยวนอย่างนี้ค่ะแต่ว่ากฎก็คือกฎนะคะถ้าเราจอดไม่นานเขาไม่ปรับค่ะแต่ถ้าจอดนานก็คือโดนเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บนต้นเชอรี่นะคะ <laughs> บนต้นค่ะเดี๋ยวพาน้อง
บนต้นเลยนะคะ ปีนเลย
ตอนเชลี
แมวไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
T'as déjà tout ramassé?
C'est trop bien
ถึงแล้วนะคะถึงบ้าน
ตา trop bien
Non, j'ai ramassé ici,
พี่แล้ว ตอนนี้เรา
T'as tout
là.
อยู่ใต้ต้น
ramassé?
เชอรี่เรียบร้อยค่ะกำลังจะ
Mais non, j'ai ramassé là. T'as vu poussière là-haut?
Bah va en haut.
ปีน
Pas en haut, moi.
น้องแมวระวังเสื้อขาวนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่บอกวันนี้หวาน
Il y a un panier là.
เมื่อวันก่อน ยังไม่หวานเท่าไหร่มาจุมงเตอาซาลึก
Mhm.
You can go give your father too. I take for him.
Mhm.
Tu ramasser un peu pour chercher pour ta ton
Non, je vais donner un peu à GG.
papa.
Ah non, je suis pas d'accord. Hein.
<laughs>
Ça, c'est 600 balles. Hein.
Pas gentil avec ton père.
Et tu pourrais prendre une caisse de noix d'ailleurs pour l'écureuil à papa là. Parce qu'il a oublié l'autre jour. Il m'a dit ouais, je te prends une caisse, machin. Et il a oublié.
เป็นยังไงคะ ชุ่มฉ่ำ
แมวกัดเอาจากกิ่งเลยค่ะเลิศมาก
น้องแม่บอกเป็นครั้งแรกที่เก็บเชอรี่กินจากต้นนะคะ ด้วย
Is kaput มั้ง is broken no
Non.
มันจะพังไหมคะ
ไม่พังค่ะ
Hey, you go just like this.
หลาย ปีแล้ว
You cut it and you climb here. Comme ça, tac. No need
No, I cannot.
เมื่อกี้ยังใส่สูทแบบ <laughs> เป๊ะๆอยู่เลยเมื่อกี้
Je vais jamais sorti de mannequin, mais c'est la compliqué.
โอ้โหแม่เอ
Hein?
เป็นยังไงคะ
รสมากเลยค่ะเต็มต้นเลยค่ะตอนทำแบบนี้ค่ะแล้วก็อย่างนี้เลย
<laughs> สาธิตการกินเชอรี่ที่ถูกวิธีนะคะ
อือหือหอมมาก
น้องแมวเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็แบบ
ฉ่ำมาก
ปีนมากินบนต้นเลย
ทุกคนคือต้องอิด ใช่ไหมคะแบบนี้เลย
Elles ont vite tourné au noir, hein, quand même.
C'est magnifique, hein, t'as vu?
อือหือ
ใส่ไว้ในตะกร้าก็ได้นะคะน้องแมว
นะคะ
ตะกร้าโทรศัพท์อะค่ะ เดี๋ยวร่วงตก <laughs> พี่บอกว่าต้องหยุดกิน เดี๋ยวคืนนี้แบบเข้าห้องน้ำ แต่กระเพาะฝรั่งเขาเซนซิ
นะคะ
ทีฟด้วยค่ะน้องแมว
Dis si tu vois les singes en haut, hein.
ใช่เรากิน
<laughs>
Ah, ils sont là, les seins.
อุ้ยอ๋อนี่ละพี่บอกว่าลิงสองตัวโอเคมาอยู่ข้างบน หนีไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว
เสร็จ แล้วสว่าไก่ปุ่นเฮงยิ่งกว่านี่ค่ะ
เนี่ยน้องแมวจับกิ่งนี้ จับกิ่งนี้เนี่ย จับกิ่งนี้แล้วก็ไต่ไปค่ะ
Ben, voilà, quoi.
Oh, ils ont fait un
ระวังด้วยนะคะ
ว้า
Ouais, mais j'ai pris un peu des.
ว
<laughs> แล้วก็ปล่อยน้องเคฟอยู่ อย่างนั้น
Ouais, j'ai pris des trucs de chips, ça.
ใครถามว่าราชุดสูตรเมื่อกี้หายไปไหน
<laughs> เปลี่ยนแล้วใส่กางเกงพี่เรียบร้อยค่ะ
Ça va, tu as des noms, tu mélanges pas trop.
วันนี้คือฉ่ำมากเลยค่ะ
Non, pas maman aussi.
Ah, je sais pas, là, t'as dit ça, qu'elle a place de dire Pedro. Ah bon, tu m'appelles Pedro, hein. <laughs> C'est Mathieu. Sinon, ça va, quoi.
ไบโอยิ่ง
Bah, j'ai 40 ans, tu vois, c'est la crise.
กว่า
พี่บ้านแกออร์แกนิกค่ะ
Ah, ah, c'est la mémoire.
แก
อื ม
La mémoire, elle commence à flancher.
ไม่ลงน้ำยาใดๆทั้งสิ้น เกี่ยว กับ
Aïe, aïe, aïe. Ah, je me dis que j'ai pas d'arriver à 40.
พวก ที่มันมีเคมีเนี่ยแกจะไม่แตะเลย แก anti มาก
Ouais, ils ont encore de la marge, un petit peu. Mais c'est bientôt là, 3 ans.
โอ้โห เสียงดีจริงๆ
เคฟ feel เหมือนแบบอยู่บ้านต่างจังหวัดอะเคฟ
คิดถึงบ้านเลยแหละ ถ้าน้องเคฟมา ยิ่งสูงลูกยิ่งใหญ่ค่ะทุกคน โอ้โหยไม่ไหวแล้ว คือมันดกจนแบบว่าเก็บไม่หวาดไม่ไหวอะดูความสดของลูก มันฉ่ำมาก ฉ่ำลูกวาวเลยค่ะ ฉ่ำวาวเลยอะ
Non, mais là, il y avait encore là, non?
ว้ายล่วงร่วง
โบเคนนะ
<laughs> ขึ้นมาแกล้งโดยเฉพาะนะเนี่ย
Ça va?
Why?
แต่ว่า
She look like me first year I see cherry tree.
Like what? One eat all?
Yes. <laughs>
แม่ร้านของพี่เขาให้เขาเก็บไปไหนคะทำไวน์เหรอคะ
ทำไอเนี่ยค่ะทำแยมทำอะไรเงี้ยค่ะ เก็บกินเก็บ
อืม
คือมันต้องรีบเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวพอ ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยเขาจะร่วงเลย แล้วหนอนจะมา
ว้าย
Le kirsch! Le kirsch, on fait avec ça.
เก็บไม่เคยหมดต้นหรอกค่ะน้องแมวแต่ละปีเนี่ยคือเก็บไม่
เพียสอืม
L'alcool, l'alcool.
หมดต้น
นะเพียส
J'avais appelé Jacques, non, tu vois.
มัดขึ้นมาแล้วแม่ไม่ค่อยไว้ใจเลย นางจะชอบแบบกวนอะ
<laughs> Elle mange en même temps.
มันจะหักไหมคะเนี่ย
ไม่ฮักกิ่งมันเหนียวมาก ผลไม้ที่เก็บยากๆ ราคามักจะสูง เชอร์รี่ สตรอเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
แม่ต้องเอากลับไปนะคะเนี่ยให้คุณแม่กินด้วย
แม่ว่ามันวายก่อนค่ะ ไม่ถึงสิ้นเดือน
อ๋อเออใช่เนาะเราไปต้นเดือนนี้
ใช่ค่ะ ถ้าสิ้นเดือนมีในร้านค้าแม่ก็อาจจะซื้อไปฝากเงี้ยค่ะ
แม่น้องอิ่มแล้วค่ะ
<laughs> น้องแมวบอกเริ่มอิ่มแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปเห็นมันยังไม่เกิดไงก็เลย
นี่ค่ะ
ไม่กลัว
น้องแมวต้องถ่ายคลิปไปอวด FC ด้วยนะคะ
มันไม่ทันแล้ว
น้องแมวไม่ถ่ายคลิปเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องก็แท็ก แล้วก็แท็กคลิปแม่ไป
โอ้ย
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวให้เบื่อก่อน เดี๋ยวปีต่อๆไปถ้าเบื่อเดี๋ยวก็คงแบบ เดี๋ยว FC ในห้องช่องน้องแมวอาจจะได้เห็นแบบ
จะได้เห็นที่
<laughs>
แถวบ้านน้องมันจะมีสวน คือเขาก็เขียนไว้นะคะว่าเขาให้แบบมาเก็บแล้วก็ชั่งอะไรอย่างเงี้ย
เปิดให้เก็บแล้ว ค่ะ
แต่พอน้องจะไปอ่ะมันก็วายไปแล้ว
อ๋อ
ใช่แถวๆหลังบ้านนะคะ
ค่ะค่ะ สตรอเบอรี่เนี่ยก็ตรงทางเลี้ยวเข้ามานี่แหละค่ะ โลละเท่าไหร่4 ฟรังหรือ5 ฟรังไม่แพงเลยน้องแมว
อืม
Mais papa, il est pas là, il est aussi.
Il est là.
Bien,
J'aimerais trop.
Fais gaffe avec tes chaussures.
Ah oui. Et puis ils mettent tout sur la
Tu connaissais le bonhomme, non? C'est dégueulasse.
Ah bah tant mieux.
Toi, en fait, tu démanges, toi, c'est tout. Hein?
Bah ouais, tu dis au gamin de se dépêcher, tu poses la liste à un endroit et tu dis la liste.
Ah, ça, alors ça doit le pire, ça, alors. <laughs>
Yo.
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 On passe une jolie soirée.
Oh, elle est froide. Ça va les petits singes?
C'est toi le singe.
Mais quoi? Les singes qui sont dans les arbres.
Oui, et toi avant tu étais dans les arbres, hein, donc t'es un singe.
Ouais, moi j'étais un singe.
Là, là, sur ton dos. Agneta, vite, toi.
Il y a le bateau qui prend l'eau. Il prend l'eau, le bateau, il prend l'eau.
Ouais, mais pas tant que ça.
Ah, moi, il me fait mal aux pieds alors.
Chat, viens. Voilà, maintenant que t'es fait rattraper, Haneda. Quoi?
<laughs>
Là, là.
Oh, moi, ça me fait mal aux pieds quand même.
Tu restes trop longtemps, ouais. Moi, je suis vachement habitué à aller dans l'eau froide.
เปื้อนเสื้อขาวค่ะน้องแมวระวัง
ไปดูมิสไทยแลนด์เหรอ ที่ไหน
รู้จักเหรอมิสไทยแลนด์
ไปดูมิสไทยแลนด์ที่ไหน
ตัวรู้จักเหรอคะมิสไทยแลนด์
มิสไทยแลนด์เหรอ รู้จักเหรอเป็นยังไงมันเป็นยังไงคะ
รู้จักไหม
เป็นสวยๆใช่ไหม คนสวยเยอะๆไหม หรือว่าไปซูคิ จะได้ให้พี่มานอนด้วยไหม
เก็บเชอรี่เรียบร้อยค่ะแบ่งไปให้ปู่ครึ่งหนึ่งพี่ให้เอาเยอะกว่านี้แต่ว่าแม่กลัวกินไม่ทันค่ะก็เลยเอาไปพอกินเดี๋ยวหมดแล้วค่อย มา
T'as sauvé ma cerise, hein?
เก็บใหม่
เอ็มม่ารองเท้าเอ็ มม่าอยู่ที่ไหนคะใส่
Si tu savais. Hein?
รองเท้าหนูอยู่ไหนลูก
รองเท้าก่อนเร็ว
Je l'ai rattrapé à deux doigts.
Attention hein, si tu m'as
ขนมจีนรอพี่แมวกับ มาม่าอยู่
le casser le pied avec ça.
ค่ะ
ไปแล้วลูกเดี๋ยวมามากลับไปทำขนมน้ำยา
คือที่อยากกินนานนั้นอะไรนะคะใบ แมงลักของเราใช่อันนั้นน่ะที่อยากกิน
ไม้แมงลัก แม่ก็รอน้องแมวนั่นเนี่ยความจริง
พริกแผ่นดินสวิตหาก็ไม่มี
แม่จะทำหลายหลายวันแล้วแหละขนมจีนแต่ว่าเดี๋ยวรอน้องแมวก่อนค่ะเดี๋ยวแม่ขอตัวลาพี่ๆก่อนนะคะทุกคนจะกลับละ พรุ่งนี้พี่มามีโรงเรียนแล้วแม่ก็ต้อง รีบกลับไปทำกับข้าวให้เด็กๆเขากินจะได้ไปนอนให้ไวบ๊ายบายพี่ๆก่อนลูก
บ๊ายบายพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็กดกระดิ่งค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ตุ้มหู อัญญาบ๊ายบายพี่ๆ
เอาตุ้มหูให้มาม่าดู ให้พี่ๆดูหน่อย
ต่างหู
สวยไหมคะ
ต่างหูสวยจังเลยค่ะอ่ะกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะบ๊ายบาย
Caché, papa.
กดไลค์กดแชร์กดติดต
Oh,
กดติดตามด้วยค่ะไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่
าม โอ้สวยมาก
À 3.
ะ
J'aimerais savoir
À moi, non.
là où c'est.
Non, moi, j'ai pas joué au ballon. Hein.